สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกทานตะวันกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกทานตะวันของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้ ส่วนด้านหลังค่ะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราพับนะคะ ริบบิ้นที่เป็นตัวเกสรด้านในเราก็ใช้เป็นสีส้มลายสก๊อตค่ะ เบอร์ 2จำนวน4เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 55 เซนติเมตร ส่วนที่เป็นกลีบค่ะ เราใช้ริบบิ้นสีเหลืองนะคะ เบอร์ 2 จำนวน 8 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 14 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็นำเอาริบบิ้นสีส้มค่ะ มาเรียงกันแบบนี้ จากนั้นก็หันด้านนี้นะคะ แล้วก็ทบครึ่งค่ะพอทบมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีความยาวกว่ากัน 3 เซนติเมตรนะคะ และตรงนี้จะพับครึ่ง เราก็จะมีริบบิ้นด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะหันด้านยาวค่ะไว้ด้านหน้า แล้วก็จะพับฐาน4กัน ดึงริบบิ้นมา2เส้นนะคะ ใช้ริบบิ้นเส้นขวามือค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่3นะคะ เราจะคล้องข้างล่างเส้นที่2 อย่าลืมค่ะว่าต้องเอาริบบิ้นทางยาวนะคะ ไว้ด้านหน้า เส้นที่3 ขอโทษค่ะ เส้นที่4 จะนำมาลอดช่องของเส้นแรกค่ะ เราจะลอดทางซ้ายมือนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็กางริบบิ้นออกค่ะ หยิบริบบิ้นที่อยู่ด้านนอกนะคะ คือเส้นที่3 ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4 จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะเราก็จะได้ฐาน4เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ จะทำฐาน8ค่ะ โดยหยิบริบบิ้นจากข้างล่างเส้นเดียวนะคะ วางพาดเฉียงไปทางขวามือบนค่ะ เส้นขวามือเราก็พาดเฉียงไปซ้ายมือบนนะคะ เส้นข้างบนค่ะ วางพาดเฉียงมาซ้ายมือล่างค่ะ และเหลืออีกเส้นหนึ่งคือเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องนี้นะคะทีนี้ลอดแล้วเราก็ดึงให้กระชับแล้วก็บีบโคนนะคะ ทั้ง4ด้านเลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบเส้นที่2ค่ะ ขึ้นมาวางไว้ เส้นที่3ค่ะ มาทับเส้นที่2และเส้นที่4ค่ะ ทับเส้นที่3แบบนี้นะคะ เราจะทำแบบส้มเลยนะคะ ทีนี้ก็จะปล่อยริบบิ้นด้านในสุดค่ะลงมา แล้วก็หยิบริบบิ้นที่อยู่ที่ฐานนะคะ มาวางไว้แทนที่ เราก็จะทำแบบเดียวกันนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าริบบิ้นข้างล่างนะคะ จะหมด ตอนนี้นะคะเป็นริบบิ้นข้างล่างเส้นสุดท้ายแล้วค่ะเอาขึ้นมาบนนี้ก็จะมี4เส้นและข้างล่างก็จะไม่มีให้หยิบแล้วเราจะปล่อยเส้นนี้ลงไปค่ะให้เหลือที่หยิบไว้3เส้นจากนั้นหันมาด้านนี้ค่ะ ดูนะคะ เราจะใช้3ห่วงค่ะในการลอดช่อง จะใช้ริบบิ้นที่เราถือไว้นะคะเส้นในสุดเส้นแรกค่ะ ลอดไปที่ห่วงแรก เส้นที่2ค่ะเข้าห่วงแรกนะคะไปออกในห่วงที่2และเส้นที่3ค่ะเข้าห่วงแรกเหมือนเดิม และไปออกในห่วงที่3แบบส้มเลยค่ะทีนี้ก็ปล่อยมือนะคะ แล้วก็ ดึงค่ะ เส้นไหนที่พลิกก็พลิกกลับให้ถูกทางนะคะก็จะได้เป็นแบบทรงกลมเหมือนส้ม พอได้ทรงกลมที่สวยงามแล้วนะคะเราก็จะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ดึงริบบิ้นให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวเราจะทำการ พาดริบบิ้นกันค่ะ พอสวยงามแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ ก็จะหยิบเส้นนี้ค่ะแล้วนับไปทางซ้ายมือนับ1 2 3แล้วทำการพาดริบบิ้นค่ะเก็บปลายไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะหยิบขึ้นมา1เส้นแล้วก็ข้าม3เส้นนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ จนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้น ตอนนี้นะคะเราก็เหลือ3เส้นข้างบนแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะนำเอาริบบิ้นนะคะมาเสียบเข้าช่องนี้ค่ะซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายเมื่อกี้นี้ใช้เส้นนี้ค่ะโค้งมาแล้วก็เสียบเข้ากับช่องแรกเลย เส้นที่2นะคะเข้าช่องแรกเหมือนเดิมค่ะแล้วไปออกในช่องที่2เส้นที่3นะคะเข้าช่องแรกแล้วก็ออกในช่องที่3ค่ะ จากนั้นนะคะให้ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องไม่ไปซ้อนกัน ดึงอีกนิดหน่อยค่ะและเดี๋ยวเราก็จะ พลิกริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้นะคะเราก็สามารถนำเอาเหรียญค่ะมาใส่ได้เลยใส่ไปตามช่องของเขานี้นะคะ แล้วก็บิดเหรียญลงไป ทีนี้ก็ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะเราก็จะทำการเก็บริบบิ้นกัน เราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ ขอดึงอีกนิดนึง หยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นแล้วก็ใส่ไปตามแนวของเขาค่ะแล้วออกในช่องที่3แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ พอทำครบทั้ง8เส้นแล้วให้ดึงให้กระชับนะคะทีนี้ดึงเยอะๆเลยค่ะ เพื่อให้ ตัวเกสรกระชับนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรค่ะมาตัดตอนนี้ได้เลย นี่นะคะ ริบบิ้นที่ให้ไปอาจจะ ยาวไปสักหน่อยนะคะถ้าเกิดใครทำ เก่งแล้วก็สามารถลดริบบิ้นลงมาได้ค่ะ ทีนี้เราก็ตัดให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ตัวเกสรตรงกลางของดอกทานตะวันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะติดกลีบนะคะโดยใช้ริบบิ้นที่เราเตรียมเอาไว้ เราจะใส่ตรงที่เป็นรูอย่างนี้นะคะ เสียบเข้าไปค่ะแล้วออกในช่องที่3แบบนี้นะคะ เส้นที่2ค่ะก็เรียงไปเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยค่อยๆเรียงไปทีละเส้นทีละเส้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ พอเราทำครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะมาทำกลีบกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นเส้นนี้นะคะ ยกขึ้นแบบนี้แล้วก็คว่ำปลายไปด้านหน้า จากนั้นก็จะเสียบริบบิ้นค่ะเข้ากับช่องนี้ซึ่งเป็นช่องข้างหลังนะคะ นี่ค่ะตรงนี้จะมองเห็นชัดกว่า แล้วก็บังคับให้ปลายริบบิ้นออกในช่องที่2ค่ะ ซึ่งอาจจะ ยากนิดหน่อยนะคะทีนี้เราก็ดึง กลีบเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นนี้ถัดไปเหมือนเดิมค่ะ คว่ำปลายลง แล้วก็เสียบเข้าไปกับช่องข้างหลัง พยายามเอานิ้วโป้งนะคะ ข้างซ้ายมือค่ะ บีบข้างหลังนะคะ บีบ ข้างหลังของ ช่องที่2นะคะ เนี่ย คือบังคับให้เขาออกในช่องที่2ให้ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำไปค่ะ ทำให้ครบทั้ง8เส้น พอครบ8เส้นนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ อันนี้นะคะ โปรยทานดอกทานตะวัน ถ้าเกิดเราจะใส่เหรียญตอนหลัง ให้เรามาใส่ตรงนี้เลยค่ะ ด้านหน้า ใส่ไปตามช่องนะคะ และเดี๋ยวเหรียญเขาก็จะ ลงไปข้างล่างแต่ไม่สามารถใส่ด้านหลังได้นะคะ เพราะด้านหลังตันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้านหลังกันค่ะ ก็ จะ จับริบบิ้นไปทางซ้ายก่อนนะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นไปข้างหน้าค่ะ เสียบเข้ากับช่องด้านหน้าของเขาเลย เนี่ยค่ะ ช่องด้านหน้าของเขา และปลายก็จะออกด้านนี้ ตรงนี้เราทำให้ดูสวยงามนะคะ แต่ตรงนี้เราไม่สามารถใส่เหรียญได้นะคะ เพราะว่าช่องของเขาตัน เราก็เอาเหรียญค่ะไปใส่ด้านหน้าได้ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้ง8ช่องค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัด ตอนตัดนะคะ ก็ตัดลึกๆมาหน่อยนะคะ เพื่อ ไม่ให้ตัว ริบบิ้นค่ะ มันเกยมากแล้วเดี๋ยวจะเห็นนะคะ ตัดให้สวยๆค่ะ พอออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สวยน่ารักมากเลยค่ะ ตัวเกสรก็จะเป็นสีส้ม และกลีบก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกทานตะวันของเรา